มาดูขึ้นชั้นเสร็จนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า ตัวไหนราคาเท่าไหร่มั่งนะครับ ตัวนี้เส้นละร้อยนะครับ จะเหลือแค่นี้ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับเป็นขอบสิบสี่นะครับ ก็จะมีเบอร์หกสิบแปดสิบนะครับ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งเบอร์อะไรนะ ห้าสิบเจ็ดสิบนะครับ เห็นไหม ห้าสิบเจ็ดสิบนะขอบสิบสี่นะครับ เส้นละร้อยนะครับ ตัวนี้ เส้นละร้อยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นขอบสิบเจ็ดนะครับ จะมีอยู่ห้าเส้นครับ ตัวนี้จะเป็นสี่สิบห้าทับเก้าสิบควิกนะครับ เส้นละร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็อันนี้หนึ่งแปดห้านะครับ ก็ประมาณ หนึ่งแปดห้านะครับร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมีอยู่ห้าเส้นนะครับ แล้วก็เป็นขอบสิบสี่นะครับ ตัวซิตี้โปมิชลินนะครับ ตัวนี้ เส้นละสองร้อยนะครับ ใครสนใจ แคปรูปได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ร้อยห้าสิบบาทนะครับ เป็นขอบสิบสี่นะครับ เป็นขอบสิบสี่นะครับลายฟีโน่นะครับเจ็ดสิบเก้าสิบนะครับ แล้วก็ลายไฟเจ็ดสิบเก้าสิบขอบสิบสี่นะครับแม็กซิกนะครับ แล้วก็ควิกนะครับเจ็ดสิบเก้าสิบขอบสิบสี่อีเกิลนะครับ นะครับร้อยห้าสิบบาท ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพวก วีลเบอร์ครับมีโอเอ้ยเป็นพวก เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ เป็นร้อยสี่สิบนะครับเนี่ยราคาเต็มพันสองนะครับลดครึ่งราคานะครับ ตัวนี้นะครับเซลล์ลดครึ่งราคาเป็นวีลเบอร์นะครับยางทุกตัวเป็นปีเก่านะ นะครับ ผมเหมามานะครับ ผมเหมามาก็เลยโละให้นะครับ ตัวนี้เส้นละหกร้อยนะครับหกร้อยสามเส้นตัวนี้จะเป็นร้อยสามสิบตัวนี้ร้อยสี่สิบทับเจ็ดสิบนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นขอบสิบหกนะครับ ป้ายอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเลื่อนดูป้ายก่อนนะ ขอบสิบหกนะครับร้อยสิบทับเก้าสิบขอบสิบหก นะครับ ใครสนใจครับตัวนี้ ตัวนี้เอาไปเท่าไหร่นะ จำไม่ได้นะครับ ตัวนี้หกร้อยเท่ากันเลยก็ได้ครับ นี่นะครับหกร้อยเลย ไปใครสนใจตัวไหนแคปมาได้เลยครับ